ก็ได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองขึ้นมาที่ท้องสนามหลวง ในงานนี้ก็นอกจากจะมีมหรสพสมโภชนะครับ การแสดงต่างๆ มีเวทีคอนเสิร์ตและก็มีตะกร้อลอดห่วงเนี่ยครับ ซึ่งทางบริษัทมาราธอนจำกัดเองก็ได้จัดขึ้นมา เพื่อให้ผู้ที่สนใจชม และก็เป็นการเผยแพร่กีฬาไทยไปสู่ชาวต่างชาติอีกด้วย
สำหรับการแข่งขันตะกร้อลอดห่วงในงานเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวามหาราช ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ในปีนี้ ก็ถือว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่จัดการแข่งขันมาแล้วถึง ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ทีนี้ทางมูลนิธิห้าธันวามหาราชนี้ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีไทยของเราไว้ตลอดไป และก็อยากจะเชิญชวนให้เยาวชนของชาติเราเนี่ย มาเล่นกีฬาตะกร้อลอดห่วง ซึ่งในปีนี้การกีฬา
ลูกแปรลูกข้างบ่วงมือ ลูกข้างธรรมดา ลูกพับเพียบบ่วงมือ ขึ้นม้าขึ้นม้าบ่วงมือ หรือว่าจะเป็นข้างหลังบ่วงมือ ซึ่งแต่ละท่าที่เล่นนี่ก็จะมีคะแนนแตกต่างกันออกไปครับ คะแนนสูงสุดนั้นอยู่ที่ท่าพับเพียบหลังบ่วงมือนะครับ ท่าไขว้หน้าหลังเท้า หรือว่าท่าตัดไขว้หรือว่ามะนาวตัดครับซึ่งจะได้สามสิบคะแนนครับ มีสามท่านะครับที่ถือว่าเป็นท่าที่มีคะแนนมากที่สุด ก็ทำได้ยากครับเข้าห่วงยาก เพราะฉะนั้นก็เลยได้คะแนนมาก ลูกแปรนี่ถือว่าเป็นลูกพื้นๆครับ นี่ขึ้นมาบ่วงมือนี่ก็ถือว่ายากขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาบ่วงมือนี้จะได้สิบห้าคะแนน แต่ถ้าเป็นข้างหลังบ่วงมือนี้ได้ยี่สิบคะแนน นี่ครับชาวต่างชาติเองก็ให้ความสนใจมาดู แถบบ้านเขาไม่มีเล่นอย่างนี้ครับ แค่ตะกร้อธรรมดานี่ก็หาดูได้ยากอยู่แล้วครับ จะมีก็แถบทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าทางย่านอาเซียนเนี่ยครับ
เป็นจุดไหนหยุดหน่อยเดียว แค่นี้แล้วจะเอาอีกด้วย เออแค่นี้เองหนึ่งเอาเอามา ตามแล้วกินนากินนา ดูไม่ออกแล้วมันสูสีแล้วอย่าทอด ถามมาโหแล้วก็ถือเอาหน่อย จะเป็นเจ็ด คะแนนสองเออห่างไปห่างไปเลยห่างเยอะเลย มงคลเข้าแล้ว
ก็ผลของการแข่งขันนะครับ ซึ่งในงานนี้มีคุณจรินทร์สวนแก้วประธานมูลนิธิห้าธันวามหาราชและคุณบุญชัยหล่อพิพัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัทมาราธอนประเทศไทยจำกัดให้เกียรติมาเป็นประธาน ก็มอบถ้วยรางวัลชนะเลิศ